ผู้ชม
กำลังทำอะไรอยู่ครับ
วันนี้จะพามาดูต้น อะไรนะ ต้นอะไร ต้นพญายอ
พญายอ ไหนขอดูต้นพญายอหน่อยครับ โอ้ ต้นสวยมากๆเลย พญายอเอาไปทำอะไรครับ
แต่ผมจะตัดไปขายนะ
อ๋อ เอาไปขายเหรอครับ
เอาไปขายที่โรงพยาบาลเลย
ก่อนอื่นรู้สรรพคุณพญายอไหมครับ คุณวสุ
เอาไว้แก้ยุงกัด
แมลงกัดต่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไหนดูซิทำยังไงเนี่ยแก้ยุงกัดน่ะ ถ้ามีตุ่มยุงขึ้นน่ะ
ถ้ามีตุ่มยุงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ เอาวางกรรไกรก่อนนะครับ ไหน ถ้ามีตุ่มยุงขึ้นเราทำยังไง
แล้วเราก็ต้องเอาอันนี้ไปมาขยี้ขยี้ แบบนี้ แล้วก็จะมีน้ำใช่ไหม แล้วเราก็จะแบบ ขยี้ขยี้แบบนี้นะ
อ๋อ เอาน้ำของใบพญายอ มาขยี้หรือพอกตรงที่แมลงกัดต่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ